สวัสดีค่ะกลับมาพบกับลักกี้ไพ่ยิปซีพยากรณ์วันนี้เราจะมาทำนายดวงในวันที่ 24 นะคะก่อนไอรีบทำนายก่อนดีกว่าเนาะให้คนวันอาทิตย์3ใบมาเลยค่ะ คนวันอาทิตย์มี Devil นะคะ มี3เหรียญไอ้3ถ้วยนะคะ มี Judgment นะคะเขาบอกว่าคนวันอาทิตย์วันนี้นะความอยากได้อยากมีตัวเองสูงนะคะด้านมืดโชติช่วงมากวันนี้ต้องคอยสะกดด้านมืดของตัวเองให้ดีนะคะอาจจะทำได้ทุกอย่างวันนี้ทำอะไรที่มัน dark dark ขึ้นหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ชู้สาวนะคะความโลภต่างๆนะศีลธรรมจรรยาไม่คิดคำนึงถึงอะไรอย่างเงี้ยมันได้หมดเพราะว่ามันเข้าทางอยู่นะคะนะก็ต้องคอย control ตัวเองพยายามสะกดด้านมืดไว้นะคะแต่ถามว่าทำดีไหมทำขึ้นไหมขึ้นนะคะ แล้วก็ มี3ถ้วยด้วยนะอาจจะได้พบเจอพบปะกับผู้คนที่อยากเจอนะคะหรือวันนี้มีเรื่องได้เฮได้ลุ้นได้สมหวังได้มีความสุขสดชื่นสำเร็จใดๆอาจได้รับเชิญไปงานเลี้ยงงานสังสรรค์งานมงคลนะคะ เขาบอกว่ามี judgment ด้วยอย่างเงี้ยผลแห่งการกระทำหรือผลแห่งการรอคอยได้สิ้นสุดลงนะคะคุณจะได้รับรู้ในสิ่งที่คุณอยากรู้นะคะนะระวังความลับเปิดเผยเด้อนะคะแล้วก็ มองว่าเป็นอะไรที่อีกมองว่าเป็นทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเห็นผลทันตานะคะวันนี้เพราะฉะนั้นต้องทำแต่ความดีเท่านั้นนะคะตามนั้นเลยขอไพ่ทักพิเศษค่ะ บางคนอาจได้พบคู่บางคนอาจได้ไปหามดหาหมอนะคะตามนั้นต่อไปคนวันอาทิตย์วันจันทร์ อาทิตย์ไปแล้วจันทร์นะคะ จันทร์มีอัศวินเหรียญนะคะ มี อัศวินไม่ใช่อัศวินเหรียญแล้วก็6ไม้เท้านะคะแล้วก็3เหรียญไพ่สวยมากนะคะคนวันจันทร์นะเงินปิดหัวเงินปิดท้ายอย่างนี้นะคะวันนี้มีเงินสิคะเข้ากระเป๋าหรือรอเงินจากตรงไหนจะได้จากตรงนั้นนะคะนะเรื่องของงานประจำมีความโดดเด่นนะคะบางคนได้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การงานนะคะนำมาซึ่งการเงินนั่นเองนะคะนะเป็นเรื่องที่ดีวันนี้นะคะขอไพ่ทักพิเศษหน่อยค่ะ ระวังเรื่องปุบปับฉับพลันนะคุณอาจจะได้รถใหม่แบบปุบปับฉับพลันคุณอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแบบปุบปับฉับพลัน คุณอาจจะตกใจนะคะอยู่ๆมีคนเอาเงินมาให้แบบปุบปับฉับพลันไม่ทันตั้งตัวแต่อย่างไรเสียถ้ามันออกเป็น Tower ที่ฉันเคยบอกหลายครั้งแล้วต้องตั้งสตินะคะเพราะนั้นทำทุกอย่าง ต้องมีสติไม่ว่าเรื่องร้ายเรื่องดีมาเราได้พร้อมรับนะคะขอให้เป็นเรื่องดีอย่างเดียว ต่อไปคนวันอังคาร3ใบค่ะ คนวันอังคารมาด้วย10ดาบเมื่อวานก็10ดาบนะคุณขา3ถ้วยนะคะ 7ถ้วยนะคะเขาบอกคนวันอังคารระวังสุขภาพระวังคนแทงข้างหลังนะคะมีอยู่2เรื่องเท่านั้นแหละนะคะบางคนก็ปวดเนื้อปวดตัวปวดหลังปวดคอปวดสะบักปวดสะโพกปวดเอวนะคะนะบางคนอาจจะเป็นโรคเรื้อรังก็ได้นะคะเมื่อวานนี้คุณก็ได้อยู่10ดาบอย่างนี้นะคะนะแล้วก็มี3ถ้วยแต่วันนี้อาจจะได้ ที่5ปาร์ตี้นะคะนะ หรือว่าได้รับเชิญไปงานเลี้ยงงานสังสรรค์งานมงคลหรือเกิดความสุขความสำเร็จใดๆเกิดขึ้นนะคะอาจจะได้พบเจอคนที่เคยอยากพูดอยากเจอนะคะแล้วก็ได้คุยกันเมาแตกเมาแตนนะคะมี7ถ้วยก็ มีเรื่องของความคิด create ต่างๆนะคะแต่ว่ามันยังคงเป็นแค่ความคิดฟุ้งๆนะคะนะตามนั้นเลยนะคะขอไพ่ทักพิเศษค่ะ <coughs> ไพ่บอกว่า มีเงินจะจ่ายเยอะนะคะให้เก็บไว้บ้างให้รู้จักหวงแหนเงินนะคะหรือในหนึ่งเนี่ยคุณอาจจะได้รับเงินวันนี้ก็ได้นะคะ ต่อไปคนวันพุธนะคะ คนวันพุธมี Magician นะคะ มี Chariot นะคะ มี5ไม้เท้านะคะเขาบอกคนวันพุธวันนี้ทำอะไรก็เด่นนะคะสวยเก่งหล่อนะคะมีออร่าปังนะคะทำอะไรจะสำเร็จได้ด้วยง่ายวันนี้อาจจะเหนื่อยหนักหน่อยนะคะเพราะคุณเป็นแม่ทัพอาจจะพบเจอความยุ่งยากหรืออาจจะพบเจอกับบริวารที่ไม่ลงรอยกันนะคะมีความเข็ดดักแยกนะคะนะหรืออาจจะเจอกับความยุ่งยากวุ่นวายแต่คุณสามารถทำมันได้อยู่แล้วครับเพราะคุณเป็น Magician จำเลยวันนี้ฉันเป็น Magician ทุกอย่างฉันจะทำให้ เตียนให้เนียนให้กริบเลยนะคะขอไพ่ทักพิเศษหน่อย นี่ไงทำด้วยสองมือมันสำเร็จอยู่แล้วนะคะขอให้ทำเองอย่าไปสั่งใครทำทำเองนะคะต่อไปคนวันพฤหัสนะ คนวันพฤหัสมี7เหรียญนะคะ มี The Fool นะคะ มี8เหรียญอีกนะคนวันพฤหัสเขาบอกวันนี้นะคุณรอคอยหรือมีความหวังอยู่กับอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะเฝ้ารออยู่นะคะแต่ว่ามันยังไม่เห็นผลตอนนี้หรอกค่ะมันต้องใช้เวลา take time สักนิดนึงไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะถ้ารออะไรก็ยังคงต้องรออยู่ก่อนนะคะหรือว่าลงทุนลงแรงหรือว่าคิดหาการต่อยอดของการสร้างรายได้ต่างๆดีไปหมดนะคะวันนี้นะคิดได้ทำได้ค่ะอนาคตเลยนะอย่าคิดว่ามันจะได้เร็วๆนะคะผลตอบแทนนะคะมันเป็นเรื่องของอนาคตนะคะแต่คุณก็คงจะไม่อยู่นิ่งวันนี้ออกมีการเดินทางนะคะออกไปข้างนอกบ้างอะไรบ้างนะสองมือน้อยๆยังสามารถหาเงินหารายได้ได้เป็นอย่างดีนะคะขยันเข้าไว้นะคะได้เงินอยู่แล้วนะคะขอไพ่ทักพิเศษค่ะ ภาระมันเยอะนะคะบางทีคุณก็นอยนะคะอารมณ์แบบ ทำไมต้องเป็นฉันคนเดียวที่ทำทำไมต้องเป็นฉันคนเดียวที่เคลียร์ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ต้องนอยนะคะไพ่ตัวนี้ออกมาเตือนว่าอย่านอยค่ะทำไปเถอะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่คุณต้องทำถึงแม้เพื่อนจะไม่ช่วยเราทำนะคะถึงแม้ คนอื่นจะหันไปเรียกใครมาช่วยก็ไม่มีใครช่วยแต่มันเป็นสิ่งที่เราต้องเผชิญอยู่แล้วเพราะฉะนั้นทำไปเลยค่ะนะคะ ต่อไปคนวันศุกร์นะคะ คนวันศุกร์3ใบนะคนศุกร์มี High Priestess นะคะ มี3ไม้เท้านะคะ และ คิงเหรียญนะคะคนวันศุกร์เขาบอกวันนี้นะอารมณ์ขึ้นอารมณ์ร่องนะเรานะคะนะต้องรักษา balance ของอารมณ์ให้ดีๆนะคะหรือวันนี้คนวันศุกร์อาจจะมีเรื่องมูเตลูมากเป็นพิเศษบางคนไปดูดวงบางคนไปหาหมอดูบางคนไปไหว้ เทพหรือว่าองค์อะไรที่ศักดิ์สิทธิ์อะแล้วเรานับถืออยู่อะไรอย่างเงี้ยบางคนไปเดินสายทำบุญบางคนไป เดินจงกรมและบวชชีพราหมณ์ได้เหมือนกันนะคะนะวันนี้อาจมีการเดินทางนะคะหรือว่าเรื่องของหน้าที่การงานมีความมั่นคงดีนะแต่ว่าทำงานนั่งโต๊ะไม่ดีอย่าอยู่เฉยๆนะต้อง active ตลอดเวลานะคะนั่งเฉยๆไม่ได้นะคะนะ ถ้าออกไปเดินไปพบปะผู้คนดีนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะอาจได้พบเจอนายทุนนะคะนะหรือมีผู้ใหญ่ให้ความเมตตาถ้าสมมุติว่าคุณมีปัญหาการเงินคุณพบนายทุนวันนี้อนุมัติเลยอะไรก็แล้วแต่นะคะเขาพร้อมช่วยทันทีพร้อมควักกระเป๋าจ่ายคุณทันทีนะคะหรือว่าอาจจะมีคนนำเงินมาให้คุณก็ได้นะคะขอไพ่ทักพิเศษไพ่ยังคงเป็น judgment นะคะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะคะก็ ไพ่เป็นตัวทักเตือนเพราะฉะนั้นเราต้องทำแต่ความดีเลยค่ะนะคะตามนั้นเลย ต่อไปคนวันเสาร์นะคะ คนวันเสาร์3ใบ The Sun ก็มานะ7ไม้เท้าก็มานะคะ สุดท้ายเป็น3ถ้วยนะคะเขาบอกคนวันเสาร์นะคะเจ้าชะตาได้ The Sun อย่างนี้นะคะวันนี้ก็มีแสงสว่างส่องผ่องอำไพทำอะไรก็ดีไปหมดเพราะว่าแสงสว่างเนี่ยมันสาดเป็นพรมไว้ให้และเดินตามไปเลยนะคะ มี7ไม้เท้าก็ challenge นิดนึงเหนื่อยหน่อยนะคะแต่อย่าท้ออย่าถอยสู้ไปนะคะมี3ถ้วยนะคะอาจได้พบกับความสุขความสำเร็จใดๆอาจได้พบเจอกับคนที่อยากเจอและอยากพูดคุยอาจได้รับเชิญไปงานเลี้ยงงานสังสรรค์งานปาร์ตี้ต่างๆนะคะวันนี้นะคะขอไพ่ทักพิเศษค่ะ ระวังเรื่องความขัดแย้งนะคะระวังเรื่องของความวุ่นวายยุ่งยากนะคะตามนั้นเลยนะคะ จบแล้ว7วันเกิดเป็นยังไงบ้างอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ